โอเคครับกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับวันนี้ผมจะมาพาเพื่อนไปดูเกม NFT นะครับของคนไทยที่เคยสร้างมาแล้วนะครับในเวอร์ชัน1 นั่นเองครับสำหรับ arkarus จะพาเพื่อนนะครับไปอัปเดตเกี่ยวกับเกมนี้ละกันครับผมสำหรับ arkarus นะครับซึ่ง arkarus เนี่ยต้องบอกก่อนเลยครับตอนนี้ณปัจจุบันนะครับก็เปิดให้เพื่อนเล่นแล้วนะครับแล้วก็สายฟรีเนี่ยสามารถเล่นได้ด้วยนะครับผมสามารถเข้าไปเปิดกาชาตัวละครนะครับแล้วก็พัฒนาตัวละครได้นะแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวระบบ Earn เนี่ยยังไม่เปิดให้เพื่อนๆใช้บริการนะครับแต่ตัวเกมเปิดให้เพื่อนๆใช้บริการแล้วนะครับเพื่อที่จะเรียนรู้ระบบเกมแล้วก็ หาทรัพยากรนะครับในการพัฒนาหุ่นยนต์ตัวเองนะครับแล้วก็จัดทีมตัวเองเนี่ยเข้าสู่ Arena หรือ PVP นั่นเองนะตัวระบบ เหรียญนะครับมีอยู่3เหรียญผมจะพูดให้กับเพื่อนฟังนะ3เหรียญก็คือมีเครดิตนะครับแล้วก็เหรียญโกนะครับแล้วก็เหรียญ silver นะเห็นไหมข้างบนนะครับ3เหรียญตรงนี้ผมต้องบอกเพื่อนก่อนอย่างนี้ครับผมตัวเครดิตเนี่ยเราสามารถหาได้จากการฟาร์มต่อวันนะครับการฟาร์มยังไงนะครับผมก็คือเราเนี่ยต้อง ฟาร์มตรงดวงดาวนี้นะครับเพื่อเก็บเครดิตนะ เราเนี่ยจะเก็บเครดิตได้นะครับ1เดือนเนี่ยเราจะเก็บได้อยู่ประมาณ 300,000 นะครับ 300,000 ต่อเดือนนะเราจะเก็บได้นะครับสายฟรีก็เก็บได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของ silver เนี่ย silver เราก็เก็บได้เหมือนกันครับก็คือ 30,000 silver นะครับ โอเคนะไอของพวกนี้นะครับเอาไปทำอะไรก็คือ1ก็คือเอามาอัปเกรดก็คืออัปเกรดยานแม่นะครับนี่เรามาดูในส่วนตัวของ robot นะครับในตัวของ robot นะ ก็มีอะไรให้เราทำบ้างนะครับนี่นะ ก็จะมีการอัปเกรดค่าสถานะนะครับเนี่ยเราจะเห็นไหมถ้าผมนะครับอยากจะอัพค่าสถานะตรงนี้นะ พอเราอัพสุดนะถ้าเราอยากจะอัปเกรดนะครับสิ่งที่เราต้องเสียเนี่ยก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวสีฟ้าๆนะตรงนี้นะครับเหมือนเพชรคริสตัลอะไรแบบนี้นะครับเราเนี่ยจำเป็นต้องซื้อนะครับซื้อโดยการใช้ 3,400 เครดิตนะครับนี่นะเวลาเราจะอัปเกรดหุ่นยนต์นะครับเราต้องใช้ตัวนี้สำคัญมากเลยนะครับเป็นทรัพยากรที่เราหาได้ประจำวันอยู่แล้วนะครับเราก็เอามาอัพหุ่นยนต์ของเรานะครับหุ่นยนต์พวกนี้นะครับผมต้องบอกว่าผมได้จากกาชาฟรีนะครับถ้าเรา login จาก MetaMask เข้ามาเนี่ยในเกมนะครับจะมีกาชาฟรีให้กับเรานะครับตรงนี้นะ ก็จะมีกาชาฟรีของเรานะครับก็จะมีอันนี้1ตู้นะครับแล้วก็อันนี้ประมาณ6ตู้อะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นกาชานะอันนี้คือผมเปิดฟรีนะ พวกนี้ผมเปิดฟรีนะครับแล้วผมจะอธิบายว่าเวลาเราฟาร์มเครดิตเนี่ย เราจะฟาร์มยังไงนะครับเราเข้ามาตรงนี้ครับ battle นะครับพอเข้ามา battle เนี่ยก็จะมีรูปดวงดาวนะครับแต่ละดวงดาวนะเราจะสังเกตว่ามันจะมีเครดิตตรงนี้นะครับก็คือรางวัล ถ้าตัวละครของเราไม่ค่อยเก่งเนี่ยก็คือมี common เยอะหรือ uncommon เยอะเนี่ยเราไป3ดาวไม่ได้ใช่ไหมเราไป3ดาวไม่ได้นะครับก็เราอาจจะแพ้ก็ได้นะเราก็เล่น1ดาว2ดาวอย่างนี้นะเราก็จะได้800เครดิตนะครับเวลาต่อสู้นี่คลิกเข้ามาอย่างนี้ครับผม เราเนี่ยจะเห็นนะครับตัวฮีโร่นะมันจะมีค่า stamina นะครับก็คือผมขอเรียกแบบนี้แล้วกันนะขีดมันจะมีอยู่4ขีดนะครับเดี๋ยวผมเลือกตัวที่มัน stamina เต็มนะสมมติว่าผมจะเลือกตัวนี้นะครับเพื่อไปฟาร์มเต่าเขาเรียกว่าการฟาร์มเต่านะครับฟาร์มเต่าเนี่ย ก็พอเราฟาร์มไปเนี่ยเราต่อสู้นะ ก็คลิกเฉยๆครับคลิกอย่างนี้เฉยๆนะปุ๊บ เนี่ย มันก็จะทำ damage นะครับ พอทำ damage เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมี damage แจ้งเตือนให้กับเรานะครับแล้วก็ขีดเต่าเนี่ยก็จะลดลงเรื่อยๆ เราก็จะเห็นขีดตรงนี้ เราหายไปด้วยนะครับก็คือค่า stamina นั่นแหละ stamina ของเราจะมีอยู่4ขีดนะครับ4ขีดนะเวลาเราจะแลกนะครับเราแลกอย่างนี้ก็ได้นะเราใช้ silver นะครับ silver เนี่ย แลกมาเป็นเครดิตก็ได้นะครับ ถ้าเราอยากจะไปเติมเราจะอยากจะซื้อเนี่ยเราต้องไปซื้อตัวโกนะครับตัวเหรียญโกเนี่ยก็คือมีขายในตลาด Marketplace นะครับ วิธีการซื้อโกเข้ามานะครับเพื่อที่จะเล่นเกมนี้นะเพื่อที่จะเอาโกเนี่ยมาเปิดกาชาอะไรอย่างนี้นะ โกเนี่ยมาเปิดกาชาไงนะครับพอเราซื้อโกมาเนี่ยเราต้องแลกเปลี่ยนครับเป็น silver เพื่อจะซื้อกล่องนี้นะครับซึ่งบาวเดสเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ไม่ให้นำไปขายใน Marketplace เพราะว่าเป็นของฟรีใช่ไหมถ้าเราเติมเครดิตมาแล้วเราเปิดกาชาตรงนี้มันจะไม่ติดสัญลักษณ์บาวเดสนะครับเราก็จะสามารถนำไปขายใน Marketplace ได้นั่นเองครับพอขาย Marketplace เนี่ยเราก็จะได้รับโกตรงนี้มาครับ เอาโกเนี่ยมาแลกเป็น silver นะครับแล้วก็เอา silver เนี่ยมาแลกเป็นเครดิตเพื่อที่จะอัปเกรดหุ่นยนต์ของเรานั่นเองเพื่อให้มันเก่งขึ้นนะครับและผมจะบอกว่าวิธี earn ยังไงนะครับทาง dev เนี่ยได้ไกด์มาแล้วนะครับ ก็จะบอกว่าระบบ earn เนี่ยจะเปิดให้เร็วๆนี้นะเราเนี่ยต้องติดตามนะครับข่าวในเพจของเกม Arkarus นะครับซึ่ง Arkarus ที่จะเปิดระบบ earn เนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชั่น2นั่นเองครับ ถามว่า earn ยังไงนะครับเราสังเกตตรง arena ตรงนี้ครับจะมีรางวัลให้เรานะครับถ้าเราเข้า arena ตรงนี้มันก็คือการไต่ rank นะครับผมนี่นะเราจะเห็นเพื่อนๆนะครับผมที่ไต่ rank แล้วก็มีคะแนนตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีรางวัลตรงนี้ให้ด้วยนะครับนี่เราเนี่ยจะได้รางวัลของ silver ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าระบบ earn เปิดมานะครับตอนนี้ก็คือซีซั่น3นะครับก็จะเปิดให้เพื่อนๆ ต่อสู้นะครับ1ซีซั่นเนี่ยมีอยู่2อาทิตย์เราจะเห็นวันที่นะครับ11เดือน8ถึง25เดือน8เนี่ยอันนี้คือซีซั่น3นะครับก็จะได้รางวัลตามนี้นะระบบ earn เนี่ยก็จะเข้าเร็วๆนี้นะครับก็จะมีรางวัลเป็น BUSD นะครับในการชิง PVP ถ้าเรานะครับสมมุติว่าเราติดอันดับ50อย่างเงี้ยได้กี่ BUSD นะครับอันนี้รางวัลยังไม่ออกนะก็ระบบ earn เข้ามามันถึงจะมีนะครับผมเราเนี่ยจะได้ BUSD นะครับเข้าเลข MetaMask ของเราเลยนะครับเหรียญ BUSD นะครับก็จะเข้าในกระเป๋า MetaMask ของเราอัตโนมัติเลยนะครับทาง dev เนี่ยก็จะจัดแจงให้ทุกอย่างนะครับตามรางวัลตรงนี้เนาะก็ค่อนข้างสนุกนะครับผมเพราะว่าสายฟรีเนี่ยสามารถฟาร์มได้นะครับถามว่าฟาร์มได้เท่าไหร่1เดือนเนี่ยเราสามารถฟาร์ม เครดิตตรงนี้นะครับได้ 300,000 นะครับ แล้วก็ Silver เนี่ยเราสามารถฟาร์มได้ 30,000 นะครับต่อเดือนนะ อันนี้ก็คือข้อมูลจากทาง dev นะครับเมื่อคนไหนที่สนใจนะครับหรือสายฟรีนะเข้ามาได้นะครับ และใครต้องการซื้อโกเข้าไปที่ Pancake Swap ครับ แล้วก็ add เหรียญ AKS นะครับผมแล้วก็ราคาเหรียญเข้ามาเลยว่าเราต้องการเหรียญโกเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ ซื้อเลยนะพอซื้อนะครับนี่สมมุติว่าผมจะซื้อ 1,000 เนี่ยก็ใช้ 16 ดอลลาร์นะครับ ก็ไม่แพงนะ ถือว่าไม่แพงเพราะว่าถามว่าต้นน้ำไหมผมว่าต้นน้ำนะ ต้นน้ำเลยนะครับ ราคานี้ถ้าเกมเปิด ระบบ earn เข้ามาเนี่ยคนให้ความสนใจเยอะเนี่ยราคา AKS เนี่ยจะแพงนะครับ ผมต้องบอกไว้ก่อนนะ ถ้าเราซื้อตอนนี้นะครับ เรามาทำทีมทำตัวละครก่อนเนี่ย เราจะได้เปรียบนะครับ เอาละทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยแล้วครับ ผมเนี่ยจะทำการนะครับใช้ Silver และก็โกงผมเนี่ยไปใช้อะไร ให้มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ ทีนี้ผมจะแนะนำเลยนะครับ ผมนี่นะผมจะเข้าตรง shop นะครับ อันนี้แนะนำสำหรับว่าสายเติมนะสายเติมอยากลงทุนสร้างหุ่นยนต์แล้วกัน ที่คุ้มที่สุดนะปัจจุบันตอนนี้ครับผมก็คือการซื้อ Battle Pass นั่นเองครับ Battle Pass เนี่ยถ้าเราใช้นะครับ 1,000 โก 1,000 โกเนี่ยเราจะได้ Battle Pass ตัวนี้ครับก็คือเราจะได้ 1,000 Silver ครับ 28 วันเราจะได้ 20,000 Silver นั่นเองหรือวันละ 1,000 Silver ครับนี่นะตรงนี้ครับผมเราจะได้เลยถ้าเราซื้อ Battle Pass โคตรคุ้มนะผมมองว่าคุ้มมากๆครับเพราะว่าถามว่าอัตราการแลกนะครับถ้าอัตราการแลกปกติก็คือวิธีการแลกเปลี่ยนนะครับ เขาเนี่ยจะใช้นะครับถ้า 1,000 โกเนี่ยถ้าเราแลกเปลี่ยนตรงนี้เราจะได้อยู่ประมาณ 10,000 Silver นั่นเองแต่ถ้าเราซื้อ Battle Pass นะครับเราจะได้นะครับ28 วันเนี่ยเราจะได้ 28,000 Silver ก็คือคุ้มเกินคุ้มแล้วนะครับคือคุ้มมากๆนะก็คือกำไรเนี่ย 18,000 นะครับ18,000 Silver ไปเลยนะอันนี้คุ้มมากนะครับแล้วก็ในส่วนของ Premium Battle Pass นะครับต้องใช้ประมาณ 3,000 โกนั่นเอง3ตัวนี้นะครับคุ้มยังไงนะครับเราจะได้นะครับ1วันเนี่ย 2,000 Silver นะครับถ้าเราซื้อ Premium Battle Pass นะก็คือได้ 2,000 Silver นะต่อวันเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าคุ้มกันไปอีกนะครับและถ้าเรารวมกันจริงๆนะครับเราซื้อ2แพ็คนี้นะ Battle Pass ธรรมดากับ Premium ธรรมดานะครับเราเนี่ยจะได้ในส่วนของ ประมาณSilver นะครับก็วันละประมาณ 3,000 นะครับ 3,000 นะรายละเอียดของ Premium Battle Pass นะครับ Premium Battle Pass เนี่ยเราจะได้อยู่แล้วนะครับ 2,000 ต่อวันนะครับ 2,000 Silver ต่อวันแต่เราเนี่ยจะได้อีกนะครับก็คือ 7 วันเนี่ยเราจะได้หุ่นระดับ SR มา 1 ตัวเลยนะครับนี่คุ้มมากๆแล้วก็ 21 วันนะครับวันที่ 21 เนี่ยวันของ Battle Pass นะครับเราก็จะได้ 1 SSR นะครับโอ้โห เกินนะครับผมอันนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะสำหรับ2แพ็คนี้นะครับงั้นเราไม่รอช้าแล้วกันนะครับเราก็จัดไปเลยแล้วกันนี่นะ ก็เรียบร้อยนะครับแล้วก็เราซื้อนี้อีกนะ ปึ๊บ นี่ โอเค เราซื้อมานะครับเราก็มาดูตรงนี้นะพอเราจะกดเคลมเห็นปะก็จะมีให้เรานะครับนี่ก็คือได้เลยนะ พอเราซื้อวันแรกเนี่ยก็คือเราจะได้เลยก็เราสามารถเข้ามาเคลมในกระเป๋าได้นะครับนี่นะก็จะมี 2,000 silver เข้ามาแล้วนะครับผมแล้วก็อีก 1,000 silver นะ ก็จะเข้าสู่ระบบของเราเลยนะครับอ๋อมันตู้ละ 5,000 นะครับเฮ้ยเราจะเปิดแบบว่า10 roll ยังไงเนี่ย10 roll ไงอ๋อนี่ไง <laughs> เราจะเปิด10 roll ตู้เราจะเต็มป่าวะเอ้ยไม่เต็มนะ เราจะเปิด10 roll นะครับโดยการใช้ 50,000 silver นะ10 roll ครับผมไป SSR ต้องมาแหละจังหวะนี้นะครับ มาวะ มาวะ เฮ้ย Uncommon เฮ้ย SR มา2ตัวนะครับ SR มา2ตัว SSR ไม่ออกไม่เป็นไรครับแต่ว่าเฮ้ย3ตัวเลยนะ เราได้ SR 3ตัวครับก็ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคนะครับผมเราจะได้ฟาร์มง่ายมากขึ้นนะเราก็จะฟาร์มเครดิตได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็จัดทีม PVP เราก็จะได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับไปเลยละกันนี้เรียบร้อยครับผมเราก็จะเข้ามาดูหุ่นยนต์ของเรานะนี่ <laughs> แล้วก็ฟาร์มเครดิตเพื่อที่จะว่าอัปเกรดหุ่นยนต์ให้ตัวหุ่นยนต์ของเรามันเก่งนะครับแล้วก็รอ PVP มา เราก็เอาไปเข้า PVP นะครับแล้วก็รอระบบ earn มาเนี่ยทีนี้ผมจะแจ้งอีกเรื่องหนึ่งครับก็คือว่า ถ้าเราเข้ามาเล่นฟรีเนี่ยซึ่งเราจะเห็นตู้นี้นะครับ ตู้กาชาตู้นี้นะเราจะได้ตั๋วนะครับตั๋วกาชาตู้นี้ฟรีนะในการที่เราจะเปิดซึ่งตู้นี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าตู้ที่ใช้เครดิตก็คือ2ตู้นี้นะ อันนี้ก็คือใช้ 30,000 เครดิตนี้ก็คือ 10,000 เครดิตตู้ที่ใช้เครดิตในการเปิดเนี่ยจะไม่สามารถนำไปขายใน Marketplace ได้นะครับมันจะติด Bounded ที่ผมอธิบายให้เพื่อนฟังนะนั่นแหละครับผม แต่ว่าถ้าตู้นี้นะครับโดยการใช้ silver นะแล้วก็ตู้นี้โดยการใช้ silver เนี่ยจะสามารถเอาไปขายใน Marketplace ได้นะครับอะไรแบบนี้นะทุกคน เราจะอัพยานแม่เลยแล้วกันนะครับผม โดยเราจะใช้เครดิตทั้งหมด 300,000 ตรงนี้นะอัพเพื่อให้ยานแม่ของเราเก่งครับนี่กดอัปเกรดไปเลยแล้วกันนะครับผมนี่ ไปแล้วก็จะ อัพแบบยาวๆเลยแล้วกันครับผมนี่นะ ก็อย่าลืมนะครับเหลือไว้ทำหุ่นยนต์เราด้วยนะ ซึ่งเราอัพยานแม่ของเราด้วยแล้วก็เอาไว้อัพหุ่นยนต์ของเราด้วยนะครับ แบ่งๆนะอันนี้ก็ จัดสรรทรัพยากรกันดีๆนะครับปึ๊บนี่ เดี๋ยวหุ่นยนต์เราไม่เก่งนะ อย่าไปอัพ ยานแม่หมดละกันนะครับ อันนี้ก็คือเซนเซอร์นะครับ vital sensor นะ เราอัพเซนเซอร์ด้วยครับจะเก่งด้วยนะ นี่ ก็จะมีเลเวลบอกของเรานะครับ ว่าเราอัพไปถึงไหนโอเค ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือวิธีการเล่นเกมแบบคร่าวๆแล้วกันนะ เดี๋ยวถ้าระบบ earn นะครับเข้านะ ผมว่าน่าจะประมาณสิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือนนี้ ทาง dev guide มานะครับ น่าจะประมาณสิ้นเดือนนี้นะ ทีนี้เราจะ ลองไปตีนะครับ ก็ 1 วันเนี่ยเราสามารถตีได้ 7 ครั้งนะครับ เพื่อให้เห็นตรงนี้เนาะ7ครั้งนะเพื่อที่จะเก็บคะแนนนะครับ เรากดเข้าไปตรงนี้ครับ battle เลยนะครับผม เราก็เลือกทีมของเราดีๆนะครับปึ๊บ โอเค วิธีการตีของเกมนี้ก็คือเป็นการเล่นแบบ turn based ละกันนะครับว่าจะเป็น turn based นะ ใครชอบแนว turn based นะครับ ในการทำ damage แล้วก็อัปเกรดศัตรูอัปเกรด damage ของทีมตัวเองนะครับ หรืออัปเกรด ในค่าต่างๆของทีมนะครับ ตัวไหนสายแท้งเอาไว้ยืนหน้าอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวไหน damage เอาไว้ยืนหลัง จะทำ damage กับตัวไหนบ้างนะครับ มี skill นะ ตัวฮีโร่ของ ฮีโร่หุ่นยนต์เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill นะครับของใครของมันนะครับ ว่า skill ไหนจะแรงไม่แรงเราจะเน้นตัวไหนมากตัวไหนจะเป็นตัวแบกนะครับ ถ้าใครชอบแนวนี้ก็ น่าจะตอบโจทย์ได้นะครับ เราก็จะมีแจ้งนะครับเรื่องของสกอร์นะ score ranking นะครับตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นแต้มนะครับ 1,141 อย่างนี้ครับ เราก็เก็บตรงนี้เพื่อที่จะไปชิงกับเพื่อนๆนะครับใน ranking นะทำกิจกรรม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้กับเพื่อนนะครับ ก็มีกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าด้วยนะครับ ตอนนี้นะ กิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยผมจะพูดรายละเอียดให้เพื่อนฟังครับ มีของรางวัลอะไรด้วย ของรางวัลเนี่ยก็จะมีการกาชานะครับ ก็เป็นกาชากล่อง SSR 1 นะครับ เราสามารถลุ้นได้นะสำหรับกล่องนี้ครับ รางวัลค่อนข้างดีนะครับ เราก็มาลง AirDrop นะครับ ง่ายๆนะ กดคลิกตรงนี้นะครับ เราก็จะได้กล่องในการที่ระบบ Earn เปิดเข้ามานะครับ จะหมดเขตวันที่ 18 สิงหาคมนี้ครับผม เราก็มาทำได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปประกาศ เพื่อนๆก็มากดไลค์นะครับ เราก็จะได้นี่นะ นี่เลยนะครับสำหรับรางวัล reward นะ 1 SR แล้วก็1 Add-on นะครับ ก็จะเป็นการสุ่มให้กับเพื่อนนั่นเองนะ สำหรับ Arkarus เวอร์ชัน2 นะครับ จะเปิด Open Beta ให้กับเพื่อนเร็วๆนี้ครับสำหรับ Play to Earn โอเค คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ ฝากไว้แค่นี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม